ขอบคุณป้ายโปรโมท Top Agency สังกัด lux star NS จากทาง TikTok ด้วยนะคะ สังกัดเราทำงานร่วมกับทาง TikTok ตั้งแต่ TikTok มีฟังก์ชันไลฟ์สด ดูแลครีเอเตอร์มามากกว่า หมื่น คน มีทั้ง วี เจ และเกมเมอร์ หากใครยังไม่มีสังกัด ศึกษา Luxstar เป็นตัวเลือกได้นะคะ พร้อมที่จะสอนคุณให้มีรายได้ยั่งยืนบนแพลตฟอร์ม TikTok เป็นการสอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เมื่อเข้าสังกัดทุกคนสามารถเข้าห้องไลฟ์สด แล้วไปกดดูที่ป้ายแบนเนอร์ บนช่องไลฟ์ทาง TikTok ป้ายนี้เลยนะคะ Top Creator จาก NS Star ศึกษาอ่านประวัติ และการทำงานของสังกัดเราได้นะคะ เจ้าของสังกัดเป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ชื่อว่า วี เจ นมสดเองค่ะ ประสบการณ์ด้านโซเชียลมามากกว่า แปด ปี เน้นสร้างรากหญ้า สู่ดวงดาวเพราะตัวบอสนมสดเองก็ไต่จากลูกชาวนา มาเป็นเจ้าของเอเจนซี่ อย่ากลัวที่จะมีฝัน หากใครมีฝันอยากเป็นคนที่มีรายได้เลี้ยงครอบครัว เราคือฝันเดียวกัน ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ยินดีที่จะสอนทุกคนด้วยความจริงใจ ขอบคุณครีเอเตอร์ทุกคนที่ไว้วางใจสังกัด lux star NS ของเรา เราจะก้าวไปด้วยกัน จะสร้างให้คุณประสบความสำเร็จตามที่คุณคาดหวังเอาไว้ รายได้ที่ยั่งยืน